เดี๋ยวผมมาเอาไมโครจิกตกหมึก
หามาตั้งนานไม่เจอพอเจอก็ใส่ ใหญ่เลย มิกโดนแล้วครับ
หายก็
หามาตั้งนาน <laughs> ได้ถือว่าได้ครบทุกคนแล้ว
มีไซส์ขึ้นมาหน่อย
ก็มีไซส์แล้วบาไว้เนี่ยมิกหลบหน่อย
ตัวใหญ่อยู่
ลงเรือ นี่วันนี้มากับมิก Enfish ครับทักทายหน่อยครับ ไต๋โอ พลา วันนี้จะมีผลงานให้ดูหรือเปล่าก็ติดตามชมกันนะครับ บรรยากาศเช้าๆ7 โมง 7:30นะแดดยังไม่ออกเลย กันครับ เช้าน้ำนิ่งๆลมนิ่งๆ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย นี่ พลังคือภาษาใช่ไหม
พลังคล้ายๆ ปั๊มโอ่ง
<laughs>
กินตาม เหมือน หัวหน้าอ๋อ
คอหอ
หอน้ำดำ เรามาดูนี่เราไม่เคยเห็นหน้า
อาจจะเคยเห็น <laughs> อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน ตื่นเช้ามาเรือจมไป4 ลำ <laughs> ในพลา นี่ ล่อซื้ออีกแล้วเหรอ <laughs> ไปครับเปลี่ยนหมาย หมายแรก ไอ้กิจ แรกมาแต่ แล้ว มิกส่งสีเด็ดลงไปพิสูจน์แล้ว
พี่เบาไป
ปลาครับปลาครับ จับจับจับ ตกหมึกไม่กิน ปลามาขึ้นตรงหน้า แต่เรียกอะไรนะปลาลังเหรอ
อมเหรอ
พลัง
อ๋อ
อันนี้จูโล่งจูโล่ง นี่ครับ ต้มยำน่าจะอร่อย ก็อยู่ในถังเลย
น้องเหรอ
โอ้
แข่งรัดอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวผมมาเอาไมโครจิกตกหมึก
ใส่หาตั้งนานชาร์จเต็มตัวด้วย
นี่ก็ชาร์จแล้วพร้อมยิงเอ้ย
ปูด ปูด
ยิงแน่ยิงแน่
ปูด ใส่
โอ้
เละเลย
เต็ม
เยอะแทบไม่เข้า
เต็มเรือเลยเนี่ยตกหมึกนี่ว่ะ
ไหนดูหน่อยครับ ไซส์ สุดยอดจริงๆหามาตั้งนานไม่เจอพอเจอก็ไซส์
เละเลย
ใหญ่เลย มาแล้วครับตัวแรก
ชื่นใจ
แล้วมีตัวเปลี่ยนตกมึกตกมึก มิกโดนแล้วครับ
ไม่ใช่
ถุง
อ้าว
ไม่ใช่แล้ว
หมึกสาย
สาหร่าย
หมึกสายครับ
นี่ได้สาหร่ายมา ไม่มีวัดย้ำด้วยนะ เฮ้ยครับ
นม
หามาตั้งนานได้ไซส์นี้แหละ ขับจุกมาด้วย เต็มไปเลย
จิ้มซีฟู้ดเลยเปล่า
หมึกช็อกเหรอ ของมิกครับคู่กันคู่กันคู่ของผมเมื่อกี้ ไปเลยไม่ต้องเอามาโชว์ กัดหัวเลยไหมเอ้า นี่ครับได้ถือว่าได้ครบทุกคนแล้ว
โอ้โหจุดปุ๊ ต้อนรับ
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่กล้าจับ ถอยๆไปละ งั้นลองเปิดลงไปลึกๆมันจะจับไหม หายไปละ
ไม่จับ
<laughs> ไม่จับ ตัวเล็ก
อ๋อ
เล็กมาก ตีนะมิก
นี่ไง
นี่ไงไปจับของมิกแทน มาแล้วสาหร่ายอีกหรือเปล่า
ไม่ใช่หมึกอันนี้หมึก
<laughs> มึก
เฮ้ยมีไซส์ขึ้นมาหน่อย
มาแล้วครับนี่ โอเค
ใกล้ๆกล้องจะได้ตัวใหญ่
เก็บไปเลย <laughs> นั่น ใช่จะ เท่าของมิก สองหนวดยิง เจ็ตสกีมาเลยสองหนวดยิง
เฮ้ยใหญ่กว่าผมอ่ะ
เฮ้ยโตกว่ามิก
อะไร ดีครับเลย
มาแล้วมาแล้ว ไอ้เนี่ย
เอ้ยนี่ไง
เต็มมือเลยน้ำเมือก ครับ หมึก หมึกตัวเมียตัวนี้ มาแล้วครับเริ่มมาละ
มันมีไซส์แล้ว
หาต่อไป มาอีกตัวนึงนะครับ
มีคู่เปล่า
พ่นน้ำมาแล้ว เจ็ตสกี
มีคู่เปล่า มีตัวตามเปล่า มันต้องอยู่เป็นฝูงนี่แบบเนี้ย
จึงนึง
ตรงนี้ดูอยู่เลย ดูพลิกอยู่นะ
3 4 4 4ไหนหมด หนึ่งหนวดโอ้โห
เร็ว ใช้ได้เรียงกัน
ใจนี้
ใช้หมึกต้มมาม่า
ใส่หมึกช็อต
อุ้ย ล่อหลายตัวนี่หว่า
ล่อหลายตัว
ด้วย
เอาอยู่เป็นฝูงเลย
สามหนวดอะ
เนี่ยอยู่เป็นฝูง
สามหนวดเลยอะตัวนี้ใหญ่หน่อยเนี่ย โอ้ยจับตัวเล็ก
มิกโดนจับหน้าเรือ
เอามายิงนี่เอาเลย
เอาไปเลยเก็บไปเลย เจอฝูงเจอฝูงเจอฝูงไซส์นี้แหละ มาล่ากันต่อ แอบโดนมา คอกเดียวกันคอกเดียวกัน ไซส์เดียวกัน
มันกินอยู่หน้าเรือ นี่
ตาม
นี่ไงมิกโดนแล้ว
มาจริงด้วยอยู่หน้าเรือ
นี่จับใกล้ๆ
ตามมา โอ้
ผมว่านะ เอา 1.8 ไปล่อมันดีกว่ามั้ง
เออ มัน
ครับ เอา 1.8 ลงไปล่อมัน
2.2เอง
เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
สายงานสายอนุบาล
เอ๊ 10 กว่าตัว10 กว่าตัวแล้วไม่รู้
ที่เขาทำ
เรื่อยๆเลยจับเรื่อยๆตลอดเลย เอาไหม
นะครับโดนตัวมีไซส์แล้ว
กุ้งสีอะไรสีแดงปะ
สีเขียวครับ
โอเขียวอะ
เขียวทองส้ม
เมื่อ2 วันก่อนที่ผมได้แต่สีแดงกุ้งอะหมึกอะ
ถ่วงตะกัว ไปหน่อยที่แรกเลยลอยมันไม่กิน มาแล้ว ลอยมาแล้ว ติดชบาไว้เนี่ยมิกลบหน่อย มันไม่ติดชบา
ต้องซ้อน เหมือนกอดมา
นั่นไงเห็นไหม
เห็นไหม รอด
กอดมา
ดีมันดุไม่ปล่อย ทางไหนวะเนี่ย
ได้ผล ปูดปูดเลย
ดีหมดยัง
หาต่อหาต่อ คู่อยู่ไหน
ลูกค้าเก่า มาจากสาครเลยอะ
นครกรุงเทพเหรอ
เอาเรือลงเองเลยเดี๋ยวนี้ ก็ถ้าจำไม่ผิดนะลำเหลืองเรือยาวแก ยามาฮ่า8แรง ขับประโทษหน่อย ไปหน่อยเดียวแกก็เบิ้ลบูดบูดบูดแล้วโอ้โห เออใช่
เดี๋ยว
เพิ่งมาเหรอพี่
ก็มาวิ่งไปนู่นไปนั่งไอ้ แผนกตรงใหญ่ๆนั่นน่ะ
อ๋อตรงนั้น
เหมือนกินจังหวะอย่าหยุดนิ่ง
มือมันจับเคลื่อนไหวไง
ไม่สู้ไม่สู้
สู้สู้
อี
ตัวใหญ่อยู่
สวยเลย ตามไปดิมิ่งทางนู้น
คนเนี่ยเออ
<laughs> คนให้พอคนให้พอ
หมดแล้ว
หมดยัง
อ๋อกดกล้องเหรอ
เออ
นี่ตัวสวยเลยครับ ย้ายหมายมาแต่ไม่รอเลยโดมาก่อนละ
อุ้ยน้ำ
ใส่ต้องเปลี่ยนเป็นสีนี้มา
ตอนเล็กกับ 3.0
น้ำมันใสอยู่ต้องสีอ่อน
เล็ก เอ้ยเนอะ
น้ำมันเริ่ม
เอ้ยเอ้ยอย่ากัดอย่ากัดตู้อย่ากัดตู้อย่าไป
น้ำมันเดินสุด
เปิดเลย เอ้าโทษโทษ
น้ำมันเดินสุดแล้ว ไป กล้องมา
เดี๋ยวแป๊บนึงไป
อ๋อมีอ่ะ
เอ้ยมันไล่มาเห็นตัวโตอยู่ ไม่จับไม่เอาเลย มิกยอนมิกแถวๆนี้
น่านไงอะไรวะปล่อยเมือกเลยทิ้งไว้เฉยอะ คือมาตอมเลย
ไม่เอาไล่มาตัวโตด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ
เออ
เราเองน้ำนิ่งไป
ไม่ค่อยตกมาแล้วมันเงียบๆมึก มันยังไม่ตกน้ำรอลมแปรหน่อย
ทางนู้นวะ ตีไปทำไมทางนู้นเลยเว้ยตีไปทางไต่ <laughs> มาแล้วไต่มาแล้ว
ยิง
โดนแล้วครับตัวเล็กๆ เอ้ยเอ้ย
เออมันไม่จับอ่ะมันยิง หมึกมันยังไม่ระแวงอยู่
ชึบชึบชึบนี่ โอ้ย
มีคู่ไหม
มาแล้ว
เหมือนได้ใหญ่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ขีดครึ่ง เฮ้ย
หาต่อหาต่อ มีคนโดนครับมีคนโดน
ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สายวิ่งไปเลยอะ
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช้อนดีกว่า เฮ้ยมัน
รัดคอ รัดสอบหัวอยู่
อืม เฮ้ย หมึกหรืออะไรวะ
ดึงอะ
เออหมึกหรือพื้นไม่รู้
กระดองจัว
อืม <laughs> บนหากระดองกระดองก็มาเลย
อ้าวหอมเว้ย
หอม
หอมใหญ่อะ
ตัวใหญ่ด้วย
หอมใหญ่ด้วย
มาแล้วอยากตึง
โอ้
นี่ครับสวย
ทำไมมันนิ่งเหมือนกระดองเลยอ่ะ
โชว์กล้องโชว์กล้อง
<laughs>
นี่ครับ
สวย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 
หอมไซส์ฝ่ามือ
ได้
แต่อยู่แนวนั้นหมดเลยน้ำมันเป๋เรือพัด
ได้ครับ
อ๋อเรือมันพัดออกอะเหรอ
แกโดนแล้วนะ <laughs> โอ้ใหญ่ด้วย หอมเลยกระดองครับ
หอม
หอมหมู นี่ ใส่เป่ง
ไป
ๆไปโดนแล้วครับมิกถอยหน่อย <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว
มีไซส์อยู่ครับมีไซส์อยู่ครับ คันแข็งคันตก ปลา
มันตกชะโด
ไว้อัดปลาก็ได้ครับ
โอ้ย
อุ้ยกระดอง
กระดอง
กระดอง
เหรอ
โอ้ยใช้ได้เลย
กระดองกระดอง
สายบอกไม่เจอนาน
ไม่เจอหน้ากันนาน
บ่นไม่เจอกระดอง
เจอแล้วครับ
มันต้องมีคู่สิ
นี่อ่ะเดี๋ยวยิงใส่ตัวเองด้วย
มีแต่น้ำกระดองว่ามีแต่น้ำมันจะพ่นตอนมันจะตายอ่ะ
กระดองกระดอง
หลุดปืด
นี่ครับตัวสวยเลย
ตัวประมาณ
สุดยอดครับ
7 ขีดได้ครับ
โอเค
นี่ไง
โดนแล้วไต๋โอ
คนละตัวคนละตัวเมื่อกี้ใหญ่
ตัวใหญ่มักหลุดเสมอตัวหลุดมักใหญ่เสมอ
มันนม
ไอ้จูเนียร์
แดดออกแล้วครับ หมึกไม่ค่อยกินเลยเปลี่ยนแนวมา เข้าไมโครจิกหาปลาเล็กไป ย่างกินดีกว่า อ้าวโดนแล้วนะ <laughs> ตัวอะไรตัวอะไร
อีซี
กะลีซีเฮ้ย
เรื่องกระเด็นตีเยอะเลย
<laughs> นี่
เหลืองเหลือง
อะไรเหลือง
เหลืองขมิ้น มีแนวแกะแนวอะไร ปลาเข้าหนึ่งตัวไม่มี
เอ้ย
อมอยู่ไหนวะ
ครับหาปลาทอด
ผมเหรอ จริงผมตอนไหนไม่รู้ตัวเลย
ฟ้าปิดทั้งวันเพิ่งมาเปิดตอนนี้ <laughs> แล้วก็กลับบ้านละ วันนี้มาครึ่งวัน นี่จะไม่เอาแล้ววะ
ไม่เข้าก็ไม่เข้าแล้ว
พันไป
เอาไปจิ๊กใช่ไหม พอใช่ไหม เข้าแนวกอง
เพราะอะไรครับ หมึกเงียบเหลือเกิน
เงียบแต่เช้าเลยอ่ะ
ไปครับบ่ายโมงแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ก็ได้มาพอสมควรไม่มากไม่น้อย มานี้มาครึ่งวันพอได้สนุก แล้วก็พักเที่ยง เราก็ขอลากันไปด้วย บรรยากาศของหาดพารานะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ